สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ วันนี้จะมานำเสนอแบบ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 นั้นนะแบบนี้ไปก่อนนะฮานอยรวมมิตรนะใครที่เข้ามาดูฮานอยนี้ก็ได้ดูครบทุกฮานอยนะครับก็อาจารย์จะได้ประหยัดเวลาประหยัดอะไรหลายๆอย่างนะครับไปดูมาดูคลิปเดียวนะในในได้ได้สี่ฮานอยเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ขอนำเสนอฮานอยรวมมิตรก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวหลังสงกรานต์เราค่อยว่ากันใหม่ว่าจะไปทางไหนนะครับประมาณนี้นะครับฮานอยรวมมิตรนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะอ่าเอามาดูเลยฮานอยแรกเดี๋ยวจะให้เวลาสองนาทีนะแต่ละฮานอยแต่ละฮานอยนะครับว่ามีฮานอยอะไรบ้างนะครับให้จดเอานะจะไม่อธิบายให้ฟังนะครับ ถ้าเกิดใครมองไม่เห็นก็อาจจะอ่านให้ฟังด้วยก็ได้นะครับเผื่อผู้สูงอายุอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับอืมอ่ะเรามาเริ่มชมกันเลยนะครับฮานอยแรกนะนะครับอืม จดเลยนะครับจดเลยนะ จดเลย ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนี้ก็จะออกเวลาสี่โมงเย็นอ่าสี่โมงเย็นถึงสี่โมงครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับใครถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็แก๊กเดียวนะครับประมาณนั้นถ่ายไว้เลยนะฮานอยเฉพาะกิจนะครับ หนึ่ง สอง สามนะเน้นที่หนึ่งกับสองรองสามนะครับหก เจ็ด แปด เก้าเรียงกันไปแบบนี้ง่ายๆนะครับจดเอานะครับประมาณนี้นะ หนึ่ง สอง สามนะครับประมาณนี้นะครับ หนึ่ง สอง สามเน้นที่หนึ่งนะเน้นที่หนึ่ง ที่ทำที่ทำหนึ่งสองตัวนี่ไม่ใช่ว่ามันจะมาเบิ้ลนะคือเน้นนะเน้นที่หนึ่งนะครับรองสองกับสามนะครับ สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ถ้าเกิดใครจะวินก็เอาหนึ่ง สอง สามมาวินกับหก เจ็ด แปด เก้านะครับประมาณนี้แบบนี้นะวิธีการนะครับตามนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็มาดูหน่อยที่สองนะครับคราวนี้นะ หน่อยที่สองก็คือหน่อยพิเศษนะอ่าหน่อยพิเศษนะครับอืม อ่าหน่อยพิเศษคราวนี้ หน่อยพิเศษหน่อยพิเศษ อ่านอยพิเศษนะครับนอยพิเศษนี้ก็จะออกห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงเย็นนะถึงห้าโมงครึ่งนะเด่นเจ็ดแปดเก้าเน้นที่เจ็ดนะครับรองแปดกับเก้านะครับเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามนะครับอืม ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะอ่า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามเน้นที่เจ็ดนะ สายรูดก็สายรูดก็เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับเอ้ยไม่ใช่สายรูดสายวินสิสายวินอืมเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ อ่าเน้นที่เจ็ดนะครับตามนี้เลยนะครับจดเอานะครับตามนี้ออกห้าโมงเย็นถึงห้าโมงครึ่งนะครับจดเอานะใครถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็เพราะนั้นใครถ่ายภาพหน้าจอไม่เป็นก็เอามือไปแตะตรงหน้าโทรศัพท์นะมันก็จะหยุดนะครับแล้วก็จดเอาทุกตัวทุกตัวเลยนะครับ หรือไม่ก็ดูอีกสักสามรอบนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วยังเสร็จแล้วยังกี่นาทีแล้ว สี่ บางท่านส่วนมากสมาชิกอาจารย์ก็จะมีแต่สวนะสองวสวสูงวัยก็อาจจะ ช้างกงกเงินเงินอะไรเงี้ยประมาณนี้เป็นธรรมดานะครับอาจารย์ก็เหมือนกันนะงกงกเงินเงินนะงกงกเงินเงินแต่ทำอย่างอื่นไม่งกงกเงินเงินนะครับบอกไว้ก่อน อืม งับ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 นะไม่ใช่งกเงินเงินนะครับประมาณนี้นะครับ <laughs> ขออภัยนะครับ <laughs> เอามาชมกันต่อฮะเนี่ย <laughs> มาชมกันต่อเอาฮานอยปกตินะครับหานี่นะ เอาวิ่งไปเลยมาเลย อืมจื้อ ฮานอยพิเศษแล้วฮานอยปกติค่ะเนี่ยอืม ฮานอยปกตินี่ก็จะออกเวลาหกโมงเย็น หกโมงเย็นนะครับถึงหกโมงครึ่งนะครับเด่นสองสามสี่นะครับเน้นที่สองรองสามเอ้ยไม่ใช่เน้นที่สามรองสองนะ สี่เป็นตัวรองสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านะครับ ชุดวินก็สองสามสี่วินกับหกเจ็ดแปดเก้านะชุดวินนะตามนี้นะครับอืมประมาณนี้จดเอาหกโมงถึงหกโมงครึ่ง เน้นที่สามก็สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าอะไรเงี้ยประมาณนี้สามสองตัวไม่ใช่ อ่าจะบอกไว้ก่อนว่า ในสี่นอยนี้มันจะมีมันจะมี เบิ้ลทุกวันนะบอกไว้ก่อนเบิ้ลสองวันเบิ้ลสองนอยสามนอยนะจัดเบิ้ลไว้ทุกทุกทุกนอยเลยนะครับ อืมจัดเบิ้ลไว้เลยเพราะว่ามันมันชัวร์อยู่แล้วมาเบิ้ลแทบทุกวันเลยจัดเบิ้ลไว้เลยทั้งสามนอยสี่นอยนี่แหละ อืม ครับ เบิ้ลก็คือศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าอย่างเงี้ย จัดทุกตัวเลยรับรองว่าไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรอ่าครับ จดแล้วยังจดแล้วยัง จดแล้วยังอ่าเตรียมกระดานปากกายางลบ เดี๋ยวหลังสงกรานต์เราค่อยว่ากันใหม่นะครับหลังสงกรานต์นะต้องนำเสนอแนวใหม่ที่มันดีกว่าเก่านะครับ เดี๋ยวรอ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 ก่อน รอบางอย่างก่อน ว่าผลจะออกมาแบบไหนนะครับที่เป็นข่าวดังๆอ่ะ อ่าประมาณนี้นะครับ จดแล้วยังจดแล้วยังจดแล้วเนาะอ่าครับ ครับตามนี้นะครับอ่าโอเคโอเค ฮานอยปกติแล้วอันนี้ก็เป็นฮานอย vip นะครับฮานอย vip นะ อ่าฮานอย vip อ่าจดเอาฮานอยฮานอยสุดท้ายนะครับคราวนี้ฮานอย vip นะ ฮานอย vip ฮานอยสุดท้ายนะ ฮานอย vip ฮานอยสุดท้ายนะครับสองสามสี่นะครับเน้นที่สามกับสองนะครับลองสี่นะครับสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งนะครับเหมือนกันเลยนะครับสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งอ่า capture หน้าจอไว้ ส่วนมากถ้าเกิดใครถ่ายภาพหน้าจอไม่เป็นควรจะไปฝึกนะครับไปฝึกนะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์แก่ตัวเราเองเลยแหละประมาณนี้นะครับใช้ประโยชน์กับเราได้ตลอดเลยนะครับเจออะไรก็ถ่ายภาพหน้าจอแล้วก็แก๊ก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 อืมมันง่ายดีเพราะงั้นเถอะดีกว่าไปซื้อโทรศัพท์สองเครื่องนะ ซื้อโทรศัพท์สองเครื่องเพราะว่าเอาเครื่องหนึ่งมาถ่ายภาพหน้าจออย่างเงี้ยมันเปลือง อืมเอาเครื่องนี้มาถ่ายภาพหน้าจอนี้อย่างเงี้ยมันเปลืองนะครับเพราะฉะนั้นประหยัดใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวก็พอหรือไม่งั้นก็ เอาโทรศัพท์เราตั้งไว้แล้วไปยืมโทรศัพท์คนอื่นมาถ่ายอย่างเงี้ยถ่ายแล้วก็ให้เขาคืนเข้าไป แล้วรูปเราก็ติดไปโทรศัพท์เขา <laughs> อ้อลืมไปนึกขึ้นได้รูปเรา <laughs> รูปเราอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนู้น <laughs> อืมประมาณนี้นะครับอ่าขอให้ทุกท่านโชคดี โชคดีเฮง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 นะครับตามนี้นะครับอืม หมดทุกฮานอยแล้วนะคราวนี้ฮานอย vip นี่ออกหนึ่งทุ่มนะหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับในทางวันนี้ก็มีตามนี้ครับ สวัสดีครับ